ทำนายความฝัน ฝันเห็นคนตกน้ำ ฝันเห็นคนจมน้ำ แปลว่าอะไร ฝันเห็นคนตกน้ำ หรือฝันเห็นคนจมน้ำ เป็นฝันไม่ดี ให้ระวังจะมีภัยคดีความ ธุรกิจเสียหายขาดทุน มีเรื่องเสียหายไม่คาดฝัน ในตำราไม่ให้เล่นหวย เพราะมีสิทธิ์จะถูกหวยกิน ฝันเห็นคนตกน้ำ หรือฝันเห็นคนจมน้ำ แปลว่าตัวท่านกำลังมีเคราะห์ กำลังมีเคราะห์นะคะ ทีนี้เราจะใช้ไพ่ oracle ดูให้นะคะว่าฝันเห็นคนตกน้ำหรือฝันเห็นคนจมน้ำเนี่ย ควรแปลว่าอะไร ควรทำยังไง ควรสวดมนต์ไหว้พระบริจาคเงิน ควรจะสวดมนต์ไหว้พระบริจาคเงินให้กับเด็ก แล้วจะมีโชคลาภตามมาจริงไพ่ดีหมดเลยนะเนี่ย มีเกณฑ์ฝันเห็นคนตกน้ำหรือฝันเห็นคนจมน้ำเนี่ย ถ้าเข้าทางธรรมสวดมนต์ไหว้พระถือศีลจะมีโชคลาภหาเงินได้เยอะ ไพ่ใบนี้หมายถึงการถูกหวย ควรบริจาคเงินให้ทุนการศึกษาเด็กค่ะ ถ้าดูจากไพ่ถือว่าเป็นฝันดีค่ะ ถ้าดูจากในไพ่จัดว่าเป็นฝันดี แต่ถ้าดูจากในตำราเนี่ย ฝันเห็นคนตกน้ำหรือฝันเห็นคนจมน้ำเนี่ย แปลว่ามีเคราะห์ร้ายควรจะทำบุญค่ะ ท่านใดที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวแบบมีค่าครู กรุณาแอดไลน์มาเอจะทิ้งที่อยู่ไลน์ไว้ใต้คลิปค่ะ